ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่จะแกะกล่องเนี่ย ไปต่อเน็ตก่อน อ่ะ คลิกต่ออินเทอร์เน็ตครับคุณโตโต้ขั้นตอนต่อไปเข้าเว็บ Ledger ครับ คลิก Ledger Nano S นะครับ นั่นแหละ เข้าให้ถูกลิงก์ no นั่นแหละ อันล่าง ledger.com เข้าไปที่อันที่เราใช้อยู่ ซึ่งใช้อะไร Nano S ก็คือเลือก Nano S เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลือกทีนี้ นี่ yes อ้าว แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ซื้อไม่ใช่
ไม่ได้ซื้อเข้าไปที่
product นี้
yes product ครับ เลือก Nano S นั่นแหละ ปึ๊บมันจะ
เอ้าไม่ใช่ product
อ๋อ มันจะเป็น App and Search Load Ledger Live ครับ
Ledger Live
ขั้นแรกคือโหลด Ledger Live ก่อนนะครับ เพราะว่าแอปมันต้องใช้ออฟไลน์ใช่ไหมมันทำให้เราต้องโหลดแอปคู่กับตัวนี้ในเหตุผลไปเลย มันจะเด้งตรงนี้นะ แล้วก็คลิกติดตั้งได้เลย ช็อตนี้ยังเปิดเน็ตไว้อยู่นะครับ เราก็ติดตั้งอันนี้ หลังจากจิ้ม Ledger Nano S นะครับ แล้วโหลดแอปมาแล้ว ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ มันก็จะมีให้คุย Press left or right นะครับสองปุ่มนี้ ซ้ายก็คือกดทางซ้าย ขวาคือกดทางขวา สองปุ่มคู่กันเนี่ย ก็คือ enter ถ้าอยาก back ต้องเลื่อนไปข้างหลัง เนี่ยเขาเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นต่อมานะครับ เราก็จะมา set up as new device กด 2 ปุ่มพร้อมกัน กึ้ง มันก็จะให้เรา choose PIN ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เคยพี่ชายผมโค้ดนะ อ่ะโมโต้ขั้นนี้ก็คือจด seed phrase นะ ทุกคนนะอยู่ขั้นตอนนี้นะครับรุ่นพี่ผมกำลังใส่ 24 phrase 2 รอบนะ รอบแรกอ่ะเขียนใส่กระดาษก่อน รอบที่2อ่ะก็กดซ้ายขวา ถ้าเกิดถูกก็ enter ซ้ายขวา ถ้าถูกก็ enter ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด 24 คำอ่ะ อันนี้ก็มันจะหายเนาะ หายเสร็จปุ๊บ never share with everyone ห้ามให้ใคร
อืม
Ledger will never ask for it ถ้าเกิดบริษัทไม่มีวันถามคุณหรอก
อืม
แล้วก็กด 2 ปุ่มโบ๊ะเข้าไป อ่ะมันก็จะ processing ครับ ก็มาทำในคอมต่อ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เนี่ยในนี้แต่อันนี้มันล็อกค้างไว้ปกติจะไม่ใช่หน้านี้นะ ต่อไปนะครับ ในเนี้ยมันจะยังไม่รู้จัก Ethereum ไม่รู้จักใครเลย เราก็ต้องมา add นะครับ chain ก็คือเราอยากจะเล่นเกม CC Car ใช่ไหมก็มา add Binance Smart Chain ลงไปในนี้ อ่ะ เดี๋ยวไป add กัน เก็บไป พอเรา connect เสร็จใช่ปะก็กด 2 ปุ่มเนี่ย เห็นปะเขาสั่งให้กด 2 ปุ่ม บางคนแบบ เอ้ย พี่ไม่ได้สักทีก็ไม่กดนะครับมันนอนอ่ะ ใส่ PIN ก่อนนะให้พี่เขยให้พี่ชายผมใส่ PIN ก่อนนะครับ เนี่ย มันจะไม่เห็นเห็นปะเพราะว่าจะเห็นที่หน้าคนนู้น ทีเนี้ยคุณโต้ต้องทำอะไรครับ มันเรียบร้อยแล้วมั้งใช่ปะกดมีอะไรกดอีกปะครับ ให้มันกดสองทีเลยเหรอ
อ๋อต้องเนี่ยมาให้ใส่พิน
อ่ะคุณโต้ อ่ะคุณโต้ใส่ PIN นี้จบครับ อ่ะจบยังฮะ
เอาละจะละ
โอเค ใส่ PIN เรียบร้อย จะขึ้น loading แบบนี้ ให้ allow อีกรอบนึงมั้ง ใช่ปะมันบอกอะไร
อืมเอาละเลยจ้ะ
ให้ allow later กดครับ กึ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะโหลดนะ เพราะอะไรทุกครั้งที่เราต้องกดอันเนี้ยสองครั้งอ่ะ เพราะมันจะให้เราทีนี้ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันจะไม่เห็นหน้าจออะไรนะเห็นแค่นี้เลย
อืม
วิธีการก็คือในเนี้ยมันจะบอกว่าเราอ่ะไม่มี chain อะไร คือไม่มีเลย สังเกตจากอะไรครับ สังเกตจาก use มันไม่ใช้เลยแต่ capacity มีให้ 144 กิกะบิตนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเราอยากได้อะไรบ้าง เราอยากได้ chain อาจจะได้ Ethereum ก็ได้นะครับ อยากจะได้ Smart Chain ก็ได้ ก็แต่ว่าก็ทำอะไร เอาแค่ Smart Chain ก็กดอะไรครับ in อะไร install ใช่ไหมโบะเข้าไป มันก็จะถามว่า install จริง ๆ หรือเปล่า Ethereum ก็แอะก็ต้องการนะนอนๆ ก็กด
อืม
มันก็จะต้องขออนุญาตนะ install Ethereum ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะลง Smart Chain ให้ ทีนี้ทำไม install นานจัง เพราะทำไมครับ ก็ต้องรอตรงนี้เนาะแค่นั้นเอง รอมัน เมื่อกี้พี่ชายผมเอาอันนี้ไปด้วย ก็เลยใส่ไป 3 อัน อันละ 6 4 4 8 นะครับ แล้วก็ 2 2 4 8 เป็น 50 อันนี้เป็น 114 เนาะ เนี่ยเห็นปะมันก็เหลือ 30 KB พอดี ตัว MetaMask ต้องเป็น MetaMask ผมมั้ง ก็เดี๋ยวมาลองเอา MetaMask นะ สมมติว่าทำที่เครื่องคนอื่นเนาะ
ก็แนวเราใส่กับเป็นโรแมนติก
นี้เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าเราจะต้องเลือก Binance Smart Chain ให้กระเป๋าเราเป็น Binance Smart Chain ก่อน Hard Wallet แล้วก็ค่อยไปใช้ Binance Smart Chain ในนี้ โอเคเมื่อกี้เรากด 2 ปุ่มไปเรียบร้อยแล้วใช่ปะแอปพลิเคชันมันก็จะ ready ทีเนี้ยเรามีหน้าที่ไป add กระเป๋าในนั้น วิธีการ add กระเป๋าง่ายๆครับกลับไปที่ account ธรรมดาโบ๊ะนั่นแหละครับ โบ๊ะหนึ่งทีนะครับ เลือก Connect Hardware Wallet ครับ โบ๊ะเข้าไปมันจะมีอยู่ 3 อัน ให้เลือกแล้วแต่เนาะของเราเป็น Ledger Nano S นะครับ เลือกอันนี้กึกนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ กด continue ครับ ถ้ามันโหลดนานๆเนี่ย ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ Nano S ก็กดคลิกที่ตรงนี้ครับผมจะ touch นะ touch ตรงนี้ ผม touch ตึ๊บผม touch แล้วเดี๋ยวผมจะ touch ตรงนี้นะปึ๊บ touch เลย touch เลย ทีเนี้ยถ้าโหลดนานก็มาเช็คหน่อย ซึ่งมันไม่มีอะไรให้กดก็ไม่ต้องทำอะไรครับ พยายามนะครับ เอาตรงเนี้ยไว้หน้าตัวเองบ่อยๆนะจะได้รู้อันนี้จะเป็นเลขกระเป๋านะครับ ก็เลือกอันเดียว 2 อันก็ได้ครับ ไม่ต้องครับเป็น Ledger Live ครับ เพราะว่ามันจะอิงกับแอปพลิเคชัน อันนี้นะ เมื่อกี้หลังจากเราเลือกอ่ะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ทีเนี้ยเราสามารถดูได้ว่าเอ๊ะตกลงเรามีกี่บัญชีกันแน่นะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ แปลว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้วอ่ะอันนึงมีโตโต้ซานอันนึงก็มี Hardware Wallet ที่นี่บางคนบอกพี่ชื่อเนี้ยไม่จับไปที่นะครับ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะปุ่มนี้แหละคลิกที่หนึ่ง คลิก 3 ปุ่มนี้ครับ ตั้งชื่อให้มันครับ คลิกที่ รายละเอียดบัญชีครับ นะครับ กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ
อืม
ไปครับ ลบ เราก็จะใช้ชื่อให้มันเป็นอินเตอร์ที่สุดก็คือใช้ชื่อเล่นของเรานะครับ ตามด้วย apostrophe s นะครับ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ นะใช้ให้ถูกกันนะเด็กๆนะ นะครับ แล้วก็เป็น HW นะครับ 1ครับ กดปิดได้เลยครับ หรือกดถูกก็ได้ กดถูกมั้ง โอเค ไปครับ ขั้นนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ทุกคนจะเหมือนเดิม ทีนี้สิ่งที่เขามีปัญหากันก็คือไปเข้า CryptoCar ครับ เข้า CryptoCar ทีนี้เนี่ย เราต้องจำไว้เสมอว่าเวลาที่เราจะล็อกอินอะไรอ่ะ มันจะต้องมากดไอ้2ปุ่มตรงนี้เสมอเลย ไปเรากด Play Game ครับคุณโอโต้ Play Game มันจะเข้าล็อกอินนี่สบายหน่อย เพราะยังไม่ได้ล็อก พอล็อกเอาไว้แล้ว กดล็อกอินเลยครับ ปึ๊บ ดูนะ ดูนะ ล็อกอิน MetaMask สักพักเดี๋ยวมันจะทีเนี้ย ตอนนี้มันจะไปโตโต้ซานละ เห็นปะเอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณโตโต้ต้องไปเปลี่ยนก่อน กดยกเลิกก่อนครับ ขั้นนี้นะ ขั้นนี้นะ ให้เราไปเปลี่ยนที่ MetaMask ครับ เปลี่ยน MetaMask นะครับ เปลี่ยนเป็นบัญชี Hardware Wallet ครับ เป็นยัง You current
ถูกแล้วเนี่ย
เออว่ะ โอเค กลับไปหรอ กลับไปเมื่อกี้ ล็อกอินใหม่ครับ ล็อกอิน MetaMask ครับ นั่นแหละ แล้วมันเป็นอะไรโตโต้ Hardware Wallet เห็นป่ะเนี่ย
นี่มา ละ
เป็น HW ละ กด sign ครับ จบ แล้วเดี๋ยวมันจะสั่งให้เรานะครับ sign message กดไปต่อครับ มันเป็น sign message กดไปทางซ้าย อ่านมัน อ่านมาหน่อยนะ ไม่มีอะไรนะ รหัสพวกนี้ไปครับ อ่านมาหน่อย อ่านมันให้ครบครับ มันโต้อ่าน ไปอีก ไปอีกครับ ไม่มีอะไรครับ อันนั้นนะ ไปอีกครับ No กลับมาครับ โอเค ต้องเป็นอันนี้นะครับ ต้องเป็น sign message นะครับ แล้วก็กด enter ครับ สองปุ่มปุ๊บ แค่นี้นะครับ มันก็จะขึ้น
อ๋อ
already บางคนบอก เฮ้ย พี่หมุน 2 ชั่วโมงไม่ใช่หลุดมือกด แค่นี้คือจบ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายในขั้นตอนนี้สำคัญ มีคนถามว่า แล้วถ้าฉันมีรถใน CryptoCar ล่ะ CryptoPay เนี่ย โอนได้ไหม คำตอบคือโอนตัวรถไม่ได้ แต่โอนเหรียญได้นะครับ ไปที่โอนเหรียญนะครับ เข้าไปที่นี่ครับ เข้าไปที่นี่ กด send ครับ send นู่นครับ send นี่ครับ กด send ตรงนี้ครับ มันจะมีโอนระหว่างบัญชีของฉันได้ ใครเคยใช้แอปธนาคารจะคล้ายๆกันเลย กดโอนระหว่างบัญชี ไอโอนระหว่างบัญชีเนี่ย เราก็เลือกบัญชีผู้รับ เพราะมันเขียนว่า send to แปลว่าถึงใคร เราอยากไปถึง hard wallet ก็ติ๊กที่ hard wallet ครับ ทีเนี้ยคืออะไรครับ asset มันจะเป็น asset จากอันกระเป๋าหนึ่งส่งมาที่ hard wallet ยังเห็นไหมกระเป๋าหนึ่งเรามีเงินอยู่ จะส่งไปเท่าไหร่ลองต้องลองส่งดูนะให้คนดูดูหน่อย สัก 0.01 อันนี้ก็จะมาเกือบเกือบ100 กว่าบาท ก็ลองกดดูนะครับ ปึ๊บ แล้วกดยืนยันครับ มันก็จะเหมือนเดิมครับ มันก็จะต้องไปวิ่งนะครับ ผ่าน Smart Chain ของ Binance เนาะ ปรับ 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 แล้วเดี๋ยวมันจะเข้า จบ